สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เบนซ์พรชิตาและมิกบรมวุฒิพร้อมทนายความแถลงข่าวกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเผยแพร่ข้อมูลว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอิชช่า เอ็กซ์ เอส ที่มีเบนซ์เป็นพรีเซนเตอร์พบสารไซบลูทามีนซึ่งเป็นอันตรายหากรับประทานในปริมาณมากทั้งคู่และทนายยืนยันว่าเป็นของปลอมและผลิตภัณฑ์ของจริงไม่มีสารดังกล่าว โดยชี้แจงว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพบสินค้าปลอมในท้องตลาดบริษัทจึงแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ละเมิดส่วนสินค้าของแท้นั้นถูกเรียกคืนแล้วเพื่อเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ให้ป้องกันการปลอมแปลงได้ยากขึ้นดังนั้นหากยังพบผลิตภัณฑ์ในรุ่นเก่าวางขายอยู่ถือเป็นของปลอมทั้งหมด ฝ่ายเบนซ์ยืนยันว่าตนเองเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ไม่ได้เป็นเจ้าของหรือผู้ผลิตจึงไม่ทราบรายละเอียดว่าใส่ส่วนผสมอะไรบ้างแต่ยอมรับว่ากระแสดราม่าส่งผลต่อชื่อเสียงของตนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตามยืนยันว่าไม่คิดจะฟ้องกลับแต่อย่างใด